สวัสดีค่ะ สำบายดีค่ะ FC ที่เคารพรักสู่ผู้สู่คน ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมทางช่องนำพร ภัทราในขณะนี้นะคะ บ่ว่าจะเป็น FC เก่าหรือ FC ใหม่ นำพรก็ยินดีต้อนรับสู่ผู้สู่คนเข้าสู่ช่องน้อยๆของนำพร ภัทรานะคะ มื้อนี้นะคะ นำพรสิมาเรียกน้ำย่อย FC นะคะ เรียกน้ำย่อยตั้งแต่เช้า แบบว่ามายั่วแบบยั่วๆ ยั่วให้อยากและจากไปค่ะ FC เป็นหยังจะว่าซั่น บ่มีไผได้กินนำกับนำพร <laughs> เพราะว่า EP นี้นะคะ นำพรอยากต้องเรียน FC ว่ารับชม EP นี้ให้ถือถ้วยน้ำจิ้มมานำ อยากได้รสชาติใดก็ปรุงแต่งเองนะคะ ถ้วยน้ำจิ้ม สำหรับ FC ของนำพรผู้ใดตั้งครรภ์อ่อนๆ อยู่ในช่วงกำลังแพ้ท้องแล้วค่ะเนาะ มารับชม EP นี้รับรองว่าเกินน้ำลาย น้ำลายหยดติ๊งติ๊งจนจบคลิปค่ะ FC เดี๋ยวจักหน่อยพัด FC พัดสิว่าน้ำพรสิมายั่วอีหยัง ยั่วให้อยากและจากไปว่าซั่น อีหยังนอว่าซั่น นำสิสร้างความสงสัย สร้างข้อกังขาให้กับ FC เลยเด้อค่ะ FC เฮาบ่ต้องเว้ากันหลาย ยายกันห่างค่ะ FC สิ่งที่นำพรสิพา FC ไปเรียกน้ำยั่ว เรียกน้ำย่อยนั่นคืออีหยัง ตามนำพรไปรับชมพร้อมๆกันเลยจ้าพี่น้อง ค่ะ FC สุขุสุคน ตอนนี้นำพรกำลังสิพา FC มาเบิ่งผลไม้ตามฤดูกาลที่สวนหลังบ้านของนำพรนะคะ FC ตอนนี้คือ นี่ค่ะ เห็นชมพู่บ่คะ นี่คือชมพู่ที่เรือนนำพรนะคะ FC เบิ่งเนี่ยค่ะ ไม่มีความจนในหมู่คนขยัน และบ่อดบ่อยากหยังดอกค่ะพี่น้อง ว่าแต่เฮาขยันขันแข็งนะคะ นี่เห็นบ่คะ นี่ชมพู่แดงนะคะ นำพรบ่ทันมีเวลามาเก็บเอาอยู่นะคะ ชมพู่ดกดกเด้อค่ะ FC มื้อนี้นำพรสิเน้นให้ FC ของนำพรเบิ่งไม้ผลอย่างเดียวนะคะ FC เห็นบ่คะ FC เห็นบ่ เห็นชมพู่บ่คะ อยู่ด้านบนเนาะ อยู่ด้านบน มันอยู่สูงเลยไหมคะ FC เบิ่งได้ค่ะ นี่นำพรสิให้ FC เบิ่งนี่ค่ะ นำพรต้องเอาไม้สอยลงเด้อค่ะ FC นี่เห็นบ่ เห็นชมพู่บ่ ดกดกค่ะ เหลือกินจากพวกนกพวกหนูเนาะค่ะ จั่งสิได้กินเนาะ เหลือจากพวกนกพวกหนูพวกสัตว์ต่างๆ เฮือนนำพรเป็นอันนั้นเด้อค่ะ เป็นศูนย์พักพิงของสัตว์เลี้ยงธรรมชาติเด้อค่ะ FC แล้วเบิ่งแน่ค่ะ หลายๆ แม่นบ่ นี่ๆๆ ดูชมพู่นี่ ปลอดสารพิษค่ะ เพราะว่าน้ำพรบ่ได้ฉีดยานะคะ น้ำพรบ่ได้ฉีดยา แต่ว่ามันก็บางครั้งก็มีตัวด้วงนำ ตัวหนอนนำเนาะค่ะนี่ ทีนี้นำพรสิพา FC ไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้เวลา FC ได้เห็น รับรองว่าน้ำลายสอเลยค่ะ FC มา เฮาตามมาเบิ่งนำกันนะคะ ค่ะ FC ตอนนี้นำพร ถ้าผู้ใดจะเบิ่ง EP นี้นะคะ เฮ็ดน้ำจิ้มก่อนมาเบิ่งนะคะ FC มักรสชาติใดก็เฮ็ดน้ำจิ้มไว้ นำพรสิพาคอกินส้ม เปรี้ยวๆ เปรี้ยวปากด้วยตะลิงปิงค่ะ FC นี่คืออยู่บ้านนำพรนะคะ เบิ่งแหน่ค่ะ นี่ค่ะ FC เบิ่งแหน่ เป็นปุ่มอยู่ พิลึกพิลือ พิลึกกึกกือ ตะพึดตะพือแท้เด้ FC บ่แม่นเว้าเอาเด้ เบิ่งแหน่ค่ะ เป็นปุ่มอยู่ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ เดี๋ยวนำพรจะให้ซูมให้ FC เบิ่งใกล้ๆ เนาะ ให้ FC ดูใกล้ๆ นะคะ ว่ามันหลายปานใด FC พิลึกกึกกือ ตะพึดตะพือเด้ บ้านนำพรมีทุกอย่างเด้ค่ะ FC นี่นำพรจั่งสามารถบอกคนได้นะคะ ก่อนที่นำพร โดยอันนี้นำพรก็เป็นวิทยากรเนาะ วิทยากรทุกๆ ด้านนั่นแหละ แล้วแต่หัวข้อ แล้วแต่ประเด็นที่ทางหน่วยงานเพิ่นสิตั้งมาให้นะคะ นำพรไปเป็นวิทยากรแนะนำ ให้ความรู้ภาคประชาชน ให้ความรู้ประชาชน ตามที่หน่วยงานราชการเพิ่นสิเฮ็ดหัวข้อเฮ็ดประเด็นมา จั่งซั้นการที่นำพรจะไปบอกคนอื่นนะคะ FC บ้านนำพรต้องมีหมด และนำพรต้องเฮ็ดได้นะคะ บ่แม่นว่าบางคนเก่งแต่ทฤษฎีปฏิบัติเฮ็ดบ่ได้ แต่อยู่กับนำพรมีครบเซตเด้อค่ะ FC ถ้านำพรจะเว้าเรื่องเกษตร คือนำพรก็ผ่านวิธีการการทำการเกษตรมาแล้วจั่งซี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหม ตะลิงปิง เอ้ย น้ำลายสอบ่ FC กำลังเป็นดอกอยู่ก็มี เบิ่งแหน่ ตุ้มๆ อยู่ค่ะ FC เบิ่งแหน่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ เพราะว่านำพรถือคติว่านะคะ ว่าคนเฮานะคะ ก่อนที่สิไปบอกไปสอนผู้อื่น และเจ้าของทำได้ยัง ถ้าตราบใดที่เจ้าของยังปฏิบัติบ่ได้ บ่ต้องไปสอนคนอื่น บ่ต้องไปแนะนำคนอื่น บ่ต้องไปบอกคนอื่นนะคะ นี่คือคติที่นำพรคิดไว้ คือเฮาต้องสมบูรณ์แบบแล้วทุกอย่าง เฮาต้องเฮ็ดได้ทุกอย่าง จั่งสามารถไปบอกคนอื่นได้ เขาจั่งสิเชื่อถือ จั่งเกิด มันจั่งจะมีพลังศรัทธาเกิดขึ้นมาในตัวเฮาเด้ค่ะ FC แม่นบ่คะ นี่ๆๆ มาเบิ่งเด้อค่ะ งานการเกษตรนำพร ภัทราก็ทำเป็นเด้อค่ะพี่น้อง นี่ตะลิงปิงในหมู่บ้านนี้ก็มีแต่บ้านนำพรคนเดียวเด้นี่ เห็นบ่คะนี่ นี่ เห็นบ่คะ FC นี่ เห็นบ่นี่เป็นปุ่มอยู่เบิ่งแหน่ เอ้ย ผู้ใดคอกินส้มกินหยังมากิน อ่ะ เก็บเอาเด้อค่ะ นำพร บ้านนำพรมีให้ FC ตลอดค่ะ ผู้ใดอยากกินหยังมากินนะคะ ผู้ใดอยากได้กล้วยไม้ ไม้ดอก ไม้ประดับ ก็สามารถมาเอาที่บ้านนำพรได้ในราคามิตรภาพ แต่ว่าผลไม้ตามฤดูกาลนำพรก็ให้กินฟรีนะคะ <laughs> คักบ่ FC เนี่ย มันก็มีทั้งของฟรีและของซื้อขายเนาะค่ะ FC เนาะ FC ออนซอนบ่ ออนซอนกับนำพรบ่ เบิ่งแหน่ค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ FC จำไว้นะคะ ไม่มีความจนในหมู่คนขยัน การที่เราจะไปแนะนำคนอื่น แล้วคุณต้องทำให้ได้ก่อน ก่อนที่จะไปสอนคนอื่นนะคะ นี่ค่ะ นี่คือข้อคิดที่นำพรอยากเตือน อยากฝากบอกไว้ให้กับ FC นะคะ บ่แม่นว่าเจ้าของขี้แมวเต็มดงอยู่ไปหาสอนผู้อื่น มันเป็นตาอยากอาย อยากอ้าปากเว้านะคะเนาะ FC เนาะ เป็นจั่งใดล่ะคะ FC นำพรได้พา FC มายั่วล่อน้ำลายตั้งแต่เช้าๆ เนาะค่ะ FC เนาะ อยากกินกับนำพรแหน่บ่ ถ้าผู้ใดอยากกินก็เฮ็ดน้ำจิ้มมาเลยนะคะ FC อยากกินรสชาติใดก็เฮ็ดน้ำจิ้มมานะคะ ถ้าหาก FC ถูกอกถูกใจ ก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องน้อยๆ ของนำพรแหน่เด้อจ้า ฝากอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพราะว่าท่านจะบ่ได้พลาดในการรับชมการลง EP ใหม่นะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ นำพรก็ขออำลา FC ไปเพียงแค่นี้ก่อน แบบยั่วๆ ยั่วน้ำลาย ยั่วให้อยากแล้วจากไปเนาะค่ะ FC เนาะ อวยพรให้ FC สุผู้สุคนอยู่ดีมีแฮง แข็งแรงสุขภาพกายและภาพใจสุผู้สุคน สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า สำบายดีค่ะ FC สุผู้สุคน อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนกันเด้อจ้า